ครับผมนมัสการครับพระอาจารย์
ก็เจริญพรแล้วก็เจริญธรรมกับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ครับ ครับผม
มื้อนี้ก็เฮาก็สิได้มา สวดมนต์ไหว้พระต่อหน้าองค์พระแก้วอีกต่องวดเนาะ
ครับโอ้ หาหกมาอีหลีเนาะพระอาจารย์
เออมันเป็นเลข หน้าของโทรศัพท์เนาะ
ครับ
ที่พระธุดงค์ตาทิพย์ก็บอกว่าคันตำรวจมาค้น โทรศัพท์นี่ก็น่าสิเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์ของเบาที่นำ
ครับ
ของพระธุดงค์นำแล้วก็เงินอ่า เงินเทวดา ที่ใส่พานถวายพระธุดงค์ตาทิพย์ ห้าร้อยหกสิบบาทเนาะ
ครับผม
แล้วก็มันมีปัญหาตรงที่ว่าไอ้พานพระธุดงค์ตาทิพย์ก็ตีให้เป็นสามเนาะ
ครับ
ก็เลยไปใส่สามสองที่มีเลขสองอยู่ข้างหลัง
น่าจะเป็นสามหนึ่งเนาะ สั้นก็สิได้บนได้ลาง
นะครับ ตอนแรกก็บอกว่า คันเลขบ่เข้าก็ว่าสิ พักเศร้าก่อนเนาะ
ครับ
แต่ก็อ่ะมันก็ยังมีติด
ยังมีติดอยู่หาหกหกห้า
เอ่อคิดฮอดเบ้าที่เหรอคิดฮอด เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตาม
ครับผม
เอ่อส่วนที่โยมที่โทรมาด้วยตรงกับ พระธุดงค์ตาทิพย์ก็ให้ไป อ่าเลขสามไปแปะเบิดเลยนะนะท่านทั้งหลายก็โชคดี
ครับ
ก็แปะให้มีสามห้าหกสามศูนย์หก สามสองหกเพราะว่ามีสองอยู่นำ
ครับ
เพราะว่าพระธุดงค์ตาทิพย์ว่าหลักร้อยคือสามมันนะ
ครับผม
แล้วก็พศเกิด หนึ่งเก้าปูก็เอาสามไปแปะสามหนึ่งเก้าอีกเนาะ
ครับ
มีได้ตัดเลนบ่กันว่าเขา
มีได้ตัดเลนครับ
อืม อ่ะก่อนอื่นสิไปฟังนิมิตของพระธุดงค์ตาทิพย์
ครับ
ก็ได้นิมิตฝันแล้วละเมื่อคืน
ต่องวดเลยบอกครับ
ต่องวดเลย
อ๋อครับ
ก่อนอื่นก็ไหว้พระก่อนเนาะ
ครับผม
ตั้งใจ ทำจิตใจให้เป็นกุศล
ครับ
น้อมต่อพระพุทธเจ้าตั้งใจสวดนำกัน อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน
ภควโตสาวก
สังโฆ สังฆังนามามิ ตั้งใจนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุครับผม งวดนี้ถือว่าฝันเร็วอยู่เนาะพระอาจารย์เนาะ
อ่าฝันเร็วละ
ครับผม
คิดฮอดเบาที่ละหลายหลาย อ่าวันที่หนึ่งก็ช่วงประมาณเที่ยงเนาะ
ครับ
พระธุดงค์ตาทิพย์ก็โทรไปบอกแปดแปดนะวันที่หนึ่ง
ครับ
ว่าเลขกระซิบแปดแปดกับโยมที่อ่า โทรมาหาพระธุดงค์ตาทิพย์พระธุดงค์ตาทิพย์ก็ให้ไปแปดแปดนั่นแหละ <laughs> สู่ท่านไปออกเล่าบอกเพิ่นว่า
เออออกเล่า
เสียดายเสียดาย
ครับผม
อ่าก่อนอื่นก็เจริญธรรมแล้วก็เจริญพรเนาะ อ่าพระธุดงค์ตาทิพย์ ก็ได้นิมิตฝันแล้วเมื่อคืน อ่าก็ดีใจกับผู้ที่ได้แล้วก็ผู้ที่บ่ได้ผู้ตัดเลนก็ได้ ฉะนั้นพระธุดงค์ตาทิพย์ก็อธิษฐานจิตอีก เป็นหยังจึงมาปิดบังเลข สามโตสองโตคือให้ตรงตัดเลน ก็เลยได้นิมิตฝัน ตัวนี้เป็นนิมิตฝันบ่ได้เทวดาที่นิมนต์ไป ขึ้นภูขึ้นเขาไปโปรดเพิ่นดอกอันนี้เป็น ผี ต่างๆที่เพิ่นได้ยินเสียงพระธุดงค์ตาทิพย์สวดคาถามหาจักรพรรดิแล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลไปให้เพิ่น
ครับผม
เพิ่นก็เข้ามาหา และอยากฟังธรรมมาสัมผัส กิน กินศีลกินธรรมที่มันแผ่ขจรกระจาย ที่พระธุดงค์ตาทิพย์ได้พาท่านทั้งหลายสวดมนต์ก่อนหาแนวทางทำจิตใจของเฮาให้บริสุทธิ์ให้สะอาด
ครับ
มันก็สิมีแสงสว่างเกิดขึ้นผีวิญญาณเทวดาเพิ่นก็รับหูได้เพิ่นก็เข้ามาเนาะผีก็คือเทวดาเป็นวิญญาณนั่นละ เพิ่นมาเพิ่นก็มาขอ ขอฟังธรรมนะ
ครับผม
เฮาก็ให้ธรรมะคือเก่านั่นละ
อืม
ให้พรหมวิหารสี่ เฮาเกิดมาอ่าก็มีแต่ เมตตาแล้วก็กรุณามุทิตาอุเบกขาซึ่งกันและกันทำจิตใจให้เป็นพรหมนิ่ง อยู่นะ สิ่งต่างๆก็ขยันสวดมนต์ภาวนาแล้วก็ให้ทานรักษาศีลภาวนานั่นละ บัดนี้ก็ให้ธรรมะเพิ่นไป แนวทางเพิ่นไปเพิ่นก็ได้แสงสว่างเกิดขึ้นพระธุดงค์ตาทิพย์ก็กำหนดจิตเบิ่งโอ้เพิ่นมีแสงสว่างอีหลีเนาะ ฉะนี้ก่อนเพิ่นสิกลับ เพิ่นถวายปัจจัยอีก
อืม
แต่บ่ได้ใส่พานบ่ที่บัดนี้
ครับ
เพิ่นใส่ซอง
อืม
ใส่ซองถวาย
เอาเงินใส่ซองถวาย
แม่นบ่ได้ใส่พานไปว่าสามบ่มีแล้วเนาะพานมัน <laughs> เออเพิ่นใส่ใส่ซองมา
ครับ
ใส่ซองมาถวาย พระธุดงค์ตาทิพย์ก็ว่าเออผีคิดในใจว่าฮู้ว่าตัวเองน่ะ ฝันอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเฮาถนัดเรื่องฝันแล้วก็ฮู้ว่าฝันของพอสติเฮามันสมบูรณ์ บัดนี้เพิ่นถวายมาก็เลยเอามือนี่ล่ะจับ จับเอามา เอามาเพิ่นก็สาธุนะเฮาก็ สะดุ้งเลยบัดนี้
ครับ
ก็ฮู้แหละว่าเท่าใด
ครับ
เปิดเปิดเบิ่งนะ
ครับผม
อ่าสะดุ้งปุ๊บก็เปิดเบิ่ง ก่อนสิลืมตาก็เปิดเบิ่งจำนวนเงิน เงินจำนวนเงินสองร้อยบาท
หืม
สองศูนย์ศูนย์ งวดนี้
เออจะมาออกขี้หายแท้เหรอ
จะสิเอาคือแปดแปดผมมากระซิบ อ่าคุณโยมเอ้ย
อืม
อ่า ภพภูมิ วิญญาณต่างๆที่เพิ่นรับรู้ ในพลังจิตของพระธุดงค์ตาทิพย์เพิ่นได้มารับฟังธรรมะ เอ่อเพิ่นก็ถวายปัจจัยใส่ซอง สองร้อยบาท ในงวดวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระธุดงค์ตาทิพย์ให้แนวทางไปพิจารณา
อืม
สองศูนย์ศูนย์เด้อคุณโยมเอ้ยเพิ่นให้มาซ้ำนี่
อืม
<laughs> ก็บ่มีเลขทะเบียนหยัง
ครับ
ง่ายบ่
มันง่ายอยู่ตัวเลขขี้หายบ่ติพระอาจารย์ <laughs> สองศูนย์ศูนย์
อืม
อืม
อ่าก็
ตัดเลขมันก็จะเป็นสองศูนย์กับศูนย์ศูนย์เนาะ
อ่าตัดไปโลดเจ้าจักสิตัดแนวใดอีกข่อยเก็ทำนี่
อ่า มันก็ได้ส่ำนั้นแหละ อืม
เออ
โอ้ถวายเงินนี่ก็
บ่ถวายเป็นหมื่นเป็นแสนแนวสิได้หลายโตบ่
เออ บ่ถ้าถวายอย่างอันนั้นมันก็นี่มันได้สองศูนย์ศูนย์สองร้อยเนี่ยว่าซั่น
เออก็สองร้อยบาทพยายามลุ้นคือกันเด้ว่าถวายหลายปานใดเนาะผู้ภูมิเพิ่นก็ได้
อืม อืม ครับ
อ่ะก็บ่มีหยังไหนมีซ้ำนี่
ครับผม
อ่า
อืมเอานะครับจังไดก็ขอบพระคุณอาจารย์เนาะนะครับพระอาจารย์ที่มาบอกความฝันและแบ่งปันตัวเลขเอาให้พร
อ่า อ่า
เอฟ ซี เป็นไงเอาลืมโชว์ตัวเลข้
เออ เอ ยก็เกือบเกือบสิบ่เห็นแล้วเนาะ
นะครับอืม เกือบสิบ่เห็นตัวเลขตัวนี้ลืมลืม
เอ้ยบังแก้วละ
ก็เอาไปอ่า มือวันวันพุธก่อนก็ได้เนาะ
เออ
นะครับเพราะว่า
แปดแปดยังไปแล้วบ่แปดแปด
อ่าแปดแปดมันไปแล้วเออนะครับอันนี้ศูนย์ศูนย์สิมาอีกบ่
เออ
เออนะครับก็เป็นรัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหกเนาะพระอาจารย์เนาะนะครับ
อ่าสิบหกกันยาอ่ะ
อ่าครับผม
ภูมิเพิ่น
อ่าขอบพระคุณหลายๆครับพระอาจารย์นะครับอ่าให้พรญาติโยมนะครับ
ถวายมาสองร้อย อ่ะก็ เจริญ ธรรมเจริญโชคก็ขออนุโมทนากับคุณโยม ที่ได้ถวายปัจจัยโอนมาผู้ที่โทรมาเอาโชคลาภกับพระธุดงค์ตาทิพย์ก็ได้โอนมาเป็น บางท่านนั่นล่ะก็อนุโมทนากับคุณหมอพลโท แพทย์หญิงคไทยรัฐทรงเมตตาตลอดถึงคณะข้าราชการแพทย์ทหารเด้อที่เบิ่งคลิปของพระธุดงค์ตาทิพย์ของช่องบ่าวที่ก็มีชื่อมีเสียงข้างกรมทหารแหละเนาะบ่าวที่
<laughs> ขอบพระคุณหลายๆครับ
ก็อนุโม อนุโมทนากับคุณโยมสมคิดนำที่ได้ถวายปัจจัยมาเพิ่นก็ถือบ่หลายดอกนะตลอดถึงโยมที่ถือแล้วยังบ่ท่านพูดมากก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาท่านทั้งหลาย ตลอดถึงโยมที่ได้ยินเสียงพระธุดงค์ตาทิพย์นี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีสุขภาพพลามัย แข็งแรงตลอดครอบครัวลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขเบิดหนี้เบิดสินกับพระธุดงค์ตาทิพย์ทุกท่านทุกคนเทินเจริญธรรมสาธุ
สาธุสาธุสาธุครับผม